สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเดิมไปครับผม
ครับผม
ครับเราวันนี้เราก็มีโอกาสได้เดินทางมานะครับพี่น้องครับ ที่บ้านช่างจรวดเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับเพื่อจะมาตามเล่าคำโค้งนะครับแนวทางเพื่อนบ้านนะครับพี่น้องครับซองละล้านปานตลอดนะครับพี่น้องครับกับช่างจรวดนะครับพี่น้องครับซองที่ยี่สิบห้าทับสามครับพี่น้องครับสิบเจ็ดจันทร์ที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดสวัสดีครับช่างจรวดครับ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี มาเจอกันอีกแล้ว
ครับผม
เจอกันวันเว้นวันนะ
ครับวันเว้นวันเนาะ
ครับวันเว้นวันอาจจะเสาร์อาทิตย์ก็เว้นสองวัน
ครับ
ครับวันนี้วัน
วันจันทร์
จันทร์ที่สิบเจ็ดแล้วนี่
ครับวันจันทร์ที่สิบเจ็ดครับผม
เดี๋ยวดูก่อนเด้อ เอฟ ซี เดี๋ยวลืม
อย่าแอบซองด้วย
วันจันทร์ที่สิบเจ็ดอันนี้เป็นซองที่ยี่สิบห้า
ครับ
ทับสาม เอฟ ซี จำไว้ให้แม่นนะซองที่ยี่สิบห้าทับสาม
ครับผม
วันจันทร์วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบแปดเป็นวันจันทร์วันที่สิบเจ็ด สองล้านผ่านตลอดซองที่ยี่สิบห้าเดินทางมาถึง ยี่สิบห้าทับสามวันที่สิบเจ็ดก็แสดงความดีใจด้วยท่านที่มีโชคมีลาภท่านที่ได้ซื้อและท่านที่ยังไม่ได้ซื้อวันที่สิบเจ็ดเรามาลุ้นกันอีก
ครับ
วันนี้เป็นวันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์วันที่เจ็ดด้วย
ที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เออวันจันทร์วันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดถึงกลางกลางเดือนแล้วแหละใครที่ถูกหวยไทยก็อย่าลืมส่งกำลังใจพิมพ์คอมเมนต์มาครับวันนี้วันที่สิบเจ็ดวันที่สิบหกที่ผ่านมาใครมีโชคมีลาภก็อย่าลืมเด้อ
ครับ
ครับคอมเมนต์มาถ้าใครมีโชคมีลาภเราก็แสดงความดีใจด้วยครับวันที่สิบหกวันนี้วันที่สิบเจ็ดเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยว เอฟ ซี เดี๋ยว เอฟ ซี ลืมว่าถูกหวยไทยเยอะลืมซื้อหวยลาว
<laughs>
<laughs> อันนี้เราเดินมาถึงกลางกลางก็เดี๋ยว
ครับ
ได้ลาวลืมเลขไทยได้ไทยลืมเลขลาว
ครับ
ครับเวลาลาวออกเวลาไทยออกปุ๊บเนี่ยเลขลาวมันจะมาซ้ำๆคล้ายๆกันครับวันที่สิบเจ็ดเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน เอฟ ซี ที่มารับชมใหม่ที่กดติดตามเพิ่มเติมบางทีอาจจะยังไม่รู้รายละเอียดเลขลาวสองล้านนะ
ครับผม
ว่าไปยังไงมายังไงได้เลขมายังไงอันนี้ท่านที่ฟังแล้วก็ก็ฟังต่อไปก่อนครับเลขลาวเป็นเลขสองล้านที่พระอาจารย์ฟังลาวอยู่ทางปากเซแขวงจำปาสักท่านฝากลูกศิษย์มาให้ผมวันไหนที่ลูกศิษย์ว่างก็เอามาให้วันไหนไม่ว่างผมก็ลงไปเอา
อืม
คือเลขมันหยุดไปเอาไม่ได้อะเคยไปเอามาแล้วก็
มันไกลเนาะ
มันไกลบางทีผมก็ไปเอาเองบางทีก็เขาเอามาให้อยู่ที่จังหวะใครว่างคือแรกๆน่ะมัคทายกเอามาให้ผมเองเอามาให้ที่วัดที่ผมขับรถให้พระอาจารย์ที่ฝั่งไทยหลังๆผมก็เอาไปไปลงไปเอาเองเพื่อถ้าเขาเขาขึ้นมาบ่อย
ครับ
เขาก็จะเหนื่อยบางทีพอเขาขึ้นมาบ่อยผมก็จะลงไปเอาสลับกัน
ครับผม
ครับอยู่ที่จังหวะว่าใครว่างช่วงไหนแอดว่างถ่ายช่วงไหนผมสะดวกตอนไหนคือ
ครับ
เหมือนขาดคนใดคนหนึ่งไม่ได้ไง ขาดแอดก็ไม่ได้ขาดผมก็ได้ขาดมัคคทายกขาดพระ ก็ไม่ได้ ครับก็เลยเป็นเลขที่มาคือ เป็นเลขที่ออกประจำ หยุดไปเอาก็ไม่ได้
ครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของ เอฟ ซี ผมก็เป็นสะพานบุญไปเอามาให้ ขอบคุณที่บางท่านที่ถูกแล้วก็ ร่วมค่าซองมา ตามกำลังศรัทธาเราไม่ได้เรียกร้องทรัพย์สินเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเออถ้าท่านถูกแล้วก็ร่วมบุญมา
ร่วมบุญคนละเล็กคนละน้อยเนาะ
เล็กน้อยพอได้ค่าซอง
สำหรับ
ครับ
ท่านที่ ถูกเนาะ
กับท่านที่ถูกก็ร่วมบุญมา
ครับ
ครับที่บางคนอาจจะ
เอฟ ซี ก็ ร่วมทำบุญเกือบทุกรอบเนาะ
เกือบทุกรอบเลขร่วมวันไหนที่ถูกก็มีเอฟ
ครับ
ซี ร่วมด้วยครับ ผมก็ต้องฝากให้พระอาจารย์ฝากให้มรรคทายกเอาไปให้
ครับ ครับ
เป็นการที่แบบอยู่ กับพระอาจารย์เนาะ
ครับ
ครับ ก็คือ เลขที่เอามาเราก็ต้องถวายซองทุกรอบอะ
ครับ
ถ้าไปเอาเปล่ามันก็กระไรอยู่
ครับผม
เป็นเลขที่พระอาจารย์ให้มาถ้าเราไปเอาเปล่ามันก็ ไม่ได้เนาะมันต้องติดไม้ติดมือให้ท่าน
ก็ถือว่าได้ร่วมทำบุญ
ครับไปร่วมทำบุญด้วยกัน
ถึงจะไม่ได้ร่วมทำบุญก็ถือว่าคนละแชร์คนละไลค์คนละแชร์นะท่านเนาะ
ใช่ครับ
ก็ไปให้ เอฟ ซี ท่านอื่นได้เห็นด้วยก็ถือว่าเป็นสะพานบุญ
ครับก็แชร์ไปเรื่อยๆแชร์ไป
ครับ
คนถูกเยอะยิ่งดีนะไม่ได้เลขนี้ไม่ได้ห่วงนะ
ครับผม
ครับแต่ว่าถ้าใครแชร์ไปก็บอกว่าเป็นเลขพระอาจารย์เด้อ
ครับ
ครับ มีบางท่านเอาไปแล้วว่าเป็นเลขตัวเองก็ ก็ไม่อยากให้ทำอย่างนั้น
อืม
ก็เลขเลขมันมีที่มาที่ไป
ครับ
บางท่านบอกว่าเลขเลขพระอาจารย์แต่บอกว่าเป็นเลขของตัวเองเนาะ
<chuckles>
ก็มีหลายก็มีหลายท่าน ครับ ก็เลยว่า เลขมาชุดนี้ มันมีความเป็นไปได้ที่เข้าเยอะ
ครับ
มาทุกรอบมาถึงสองยี่ห้ารอบที่สาม วันที่สิบเจ็ด
ครับผม
เอฟ ซี ก็ลองเอาไปซื้อดูมัน
ไปเสี่ยงดูเนาะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่เนาะ
เอฟ ซี ใหม่ลองไปเสี่ยงดู
เอฟ ซี เอฟ ซี เก่าก็น่าจะรู้เนาะ
เอฟ ซี เก่าเนี่ยไม่ต้องอธิบายเลย
ต้องให้ไป
ตัดเองซื้อเองถูกเอง
ครับ
แต่ที่เราอธิบายคือ F คือ เอฟ ซี มันมีเพิ่มใหม่เรื่อยๆไงถ้าเราไม่พูดเลย
ใช่เพิ่มใหม่ ก็ก็ไม่ได้นะท่านเขา
ไม่ได้
เอฟ ซี ใหม่เขาไม่เข้าใจ
ใช่เพราะว่า เอฟ ซี ในช่องอ่ะ เรากดติดตามเพิ่มเรื่อยๆนะแอดนะ
ใช่ครับท่าน
กดเพิ่มกดเพิ่มบางคนไม่เข้าใจ
คลิปละร้อยสองร้อยคน
คลิปได้เอินหนึ่งร้อยสองร้อยคนเราก็ต้องพูดอธิบายว่า บาง เอฟ ซี ว่าเอ๊ะทำไมพูดเดิมๆอะไรเงี้ยคือบางทีมัน
ครับ
มันต้องมีคนที่ยังรู้และยังไม่รู้ยังเข้าใจแล้วและยังไม่เข้าใจ
ยัง ครับ ครับท่าน
เหมือนอาจารย์โรงเรียนเขาก็ต้องสอนบางที
สอนตำราเดิมๆเลยนะท่านเนาะ
แต่เดิมๆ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 ครับ
ชั้นปหนึ่งก็ ตำราตัวเดิม ปสองก็ตำราใหม่
เหมือนเดิม แต่เราเหมือนเราคุยเรื่องคณิตศาสตร์ตัวเลข
ครับ
คุยคลายเครียด เหมือนคณิตศาสตร์ตัวเลขกัน ครับคือเลขมีตัวเดิมแหละหกรอบหกรอบก็หกตัวเดิม
ครับ
ถูกแล้วก็ยังซื้อตัวเดิม
ครับ
เพราะมันหกตัวหกชุดไง
ครับ
มันไม่ใช่ชุดเดียวที่เราจะต้องซื้อซ้ำๆแต่ว่า มันหกชุดหกเลขแต่ซื้อตัวเดิม
คือมีโอกาสออกสูงแต่ละรอบ
แต่รอบมีโอกาสออกสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น
ในใบในใบเดียวเนาะ
ในใบเดียวกัน ครับ
ครับ
คือเราแต่ว่าแต่ละรอบเรามาเน้นว่าเราชอบแถวล่างหรือแถวบน
ครับ
หรือว่าชอบสี่ตัวหรือชอบสามตัว
บางครั้งอาจจะเน้นไม่ตรงกับ เอฟ ซี เอฟซี
ใช่
ชอบตัวไหนเนาะ
อืมก็คอมเมนต์มา
เราอาจจะเน้นตัวที่ไม่ออก แต่ว่ามันออกอยู่ในใบนี้
ในใบเดียวกัน
ก็มีเหมือนกัน
มี
แต่ส่วนมากเลยช่างก็เลยอยากให้ทุกคนเล่น
เล่นทุกตัว
ทั้งหก ทั้งเล่นทุกตัว
ทุกครั้งก็เล่นทุกตัวไม่ใช่ว่าตัดตัวใดตัวใดทิ้ง
หรือที่ หรือที่ตรงกับความฝันหรือตรงกับอะไรที่ว่าชอบเน้นๆก็ให้ให้เน้นๆตัวนั้นเนาะ
ใช่ครับให้เน้นเน้นเน้นตัวนั้น
ครับผม
บางท่านดูอาจจะ มาใหม่ ยังซื้อไม่ถูก
ครับ
ว่าจะตัดยังไงไอ้ถ้าสามตัวนะให้เน้นตัดหน้าไปเลย
ครับ
ถ้าถ้าสามตัวให้ตัดตัวหน้า
คือต้องให้ตัดตัวหน้า
ใช่
ส่วนมากนี่ เอ่อรอบเปิดรอบแรกนี่จะเข้าตัวหน้าตลอดเนาะท่านเนาะ สังเกตดูเนาะ
เปิดรอบแรกเข้าตัวหน้า
ครับ
เปิดรอบสองรอบสาม
เข้าตัวที่ตัวกลางหรือตัวท้ายหรือตัวท้าย
เข้าเข้าตัวกลาง หรือตัวท้าย
ครับ
แต่ถ้าแตก ก็จะแตกสามตัวเลย
ครับ
แต่ถ้าเปิดครั้งแรก ไอ้ตัวหน้าเนี่ยมันชอบแตกประจำไม่ตัดล่างไม่ไม่ตัดหน้าก็ตัดท้ายนะ
เข้าตลอดเนาะ
อืม บางบางงวด งวดสองที่ยี่สิบสี่ มันเข้าตัวท้ายดีเข้าตัวท้ายนะ
ครับ
ไอ้ตัวที่ตัดสองตัวเข้าดี กับมันก็มี มันมีความเป็นไปได้ทุกตัวทั้งสามตัวสองตัว ครับ ถ้า เอฟ ซี ซื้อไม่ถูก เดี๋ยวผมอธิบายให้ให้ฟัง
อ่า
นะมาลุ้นกัน
ให้ช่างจรวดอธิบายอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวว่าพูดแล้วไม่โชว์เลขสักทีมี เอฟ ซี ถามคุย
<laughs>
นี่ครับ วันนี้วันที่สิบเจ็ดวันจันทร์
เต็มหมดเลย
ถ้าซื้อนี่
นี่เป็นหนึ่งกัน ครับพี่น้องตามต่อครับพี่น้องตามต่อ
เรามาลุ้นกันในวันที่สิบเจ็ด
ครับ
ถ้าใครชอบแถวบนก็เจ็ดเก้าห้า หนึ่งเจ็ดสามเก้าถ้าชอบแถวบนนะ แต่ถ้าตัดสองตัวเนี่ยเจ็ดเก้า
ครับ
เก้าห้าหนึ่งเจ็ดสามเก้า แต่ถ้าชอบแถวล่างหกสองแปด ศูนย์หกสองสี่
ครับ
แต่ถ้าวันนี้ถ้าผมชอบผมจะชอบสลับไปสลับมา เพื่อเลขจะได้ไม่ซ้ำ วันที่สิบเจ็ดถ้าผมชอบผมชอบเจ็ดเก้า เก้าห้าหนึ่งเจ็ดสามเก้า แต่ถ้าในนี้ผมชอบ
อ๋อ
ชอบสามตัวนี้ ท่านอาจจะไม่ชอบตรงกับผมก็ได้
อืม
แต่ถ้าชอบผมชอบเจ็ดเก้าห้า หนึ่งเจ็ดสามเก้า
ครับ
แต่แนะนำให้ซื้อทุกตัว กันพลาด
การพลาดเนาะ
ซื้อทุกตัวนี่กันพลาดได้เลย
เดี๋ยวจะเสียดาย
จะเสียดายว่าเออลืมซื้อ แล้วบางคนถามว่าออกไปแล้วซื้อได้ไหม แอดมาถามทุกวัน
ครับ
ผมว่าออกออกไปแล้วก็ซื้อได้
ซื้อได้
เลขมันออกสามารถออกกลับไปกลับมาได้
ครับ
ครับก็ซื้อตัวนี้ตัวเดิมคือวันที่สิบเจ็ดก็ซื้อเจ็ดเก้าห้าหนึ่งเจ็ด
ครับ
สามเก้า หกสองแปดศูนย์หกสองสี่แต่ถ้าชอบเป็นการส่วนตัวเจ็ดเก้าห้าหนึ่งเจ็ด
ครับ
มันอาจจะออกหนึ่งเจ็ดเก้าห้าสี่ตัวก็ใครจะไปรู้เนาะ
ครับ
ครับบางทีอาจจะออกหนึ่งเจ็ดสามเก้าอาจจะออกสี่ตัวหนึ่งเจ็ดสามเก้าก็ไม่รู้ถ้าท่านชอบสี่ตัวให้ซื้อหนึ่งเจ็ดสามเก้า
อืม
ถ้าชอบสามตัวให้ซื้อเจ็ดเก้าห้าถ้าชอบสองตัวให้ซื้อเจ็ดเก้า เก้าห้า
ครับ
หนึ่งเจ็ดสามเก้าเริ่มเข้าใจแล้ว เอฟ ซี เริ่ม
เริ่มเข้าใจเนี่ย
เริ่มเข้าใจแล้วถ้าชอบสี่ตัวให้ซื้อหนึ่งเจ็ดสามเก้า
อืม
มันอาจจะออกเก้าหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งสามเก้า สามเก้าหนึ่งเจ็ดก็ได้ถ้าชอบสี่ตัวนี้ถ้าชอบสี่ตัวให้ซื้อหนึ่งเจ็ดสามเก้าแต่ถ้าท่านชอบสามตัวให้ซื้อเจ็ดเก้าห้า
ครับ ครับ
ถ้าชอบสองตัวให้ซื้อเก้าเจ็ดเก้าห้าหนึ่งเจ็ดสามเก้า
แต่ละรอบก็ได้เนาะ
แต่ละรอบแต่ถ้าไม่ชอบเป็นการส่วนตัวก็ซื้อยกชุดนี่เลยหกชุด
ตามตามใบนี้เลยนะท่านเนาะ
ตามใบนี้ครับ เอฟ ซี เริ่มเข้าใจแล้วเนาะ
ครับ
ครับอันนี้ให้ เอฟ ซี เอาไปพิจารณาดู
เป็น เราก็ทำเป็นแค่แนวทางเนาะท่านเนาะ
เราก็มาตามเพื่อเป็นแนวทางเพื่อไม่ให้ลืม
ครับ
ถ้าลืมจำไม่ได้ก็ซื้อตัวเดิม
ครับ
ครับก็ซื้อว่าดูทุกรอบมันก็น่าลุ้นทุกรอบไม่มีใครรู้เลยออกตัวไหนทุกสำนักก็ไม่มีใครรู้ผมก็ไม่มีใครรู้
ใช่ท่าน
แต่ว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง
ครับ
เลี้ยวเลขเราก็ถูกทุกงวดเนาะ
ครับ
ถึงจะหลุดก็หลุดไม่นานก็พยายามกลับมาเข้ารูปเดิม
ใช่ อาจจะไม่หลุดถึงสองรอบติดต่อ
โอ้ไม่หลุดหลุดปุ๊บปุ๊บก็เข้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
ครับผม
แต่เตือนถ้าได้เข้าเข้าติดดี
เข้าสองงวดสามงวด
เข้าติด ปุ๊บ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 ดี
เปิดมาก็ใช่เลยนะท่านเนาะ
เปิดมาก็ใช่เลยบางคนคือมันซื้อจนจนลืมซื้อไม่ได้บางทีเออลองลองตามมี เอฟ ซี บางท่านว่าพอพอซื้อแล้วมันมันจะมันจะแกล้งลืมซื้อไม่ได้มันก็ต้องซื้อไปเรื่อยๆมันมันทีอาจจะหลุดหนึ่งเข้าสามหลุดสองเข้าสี่หลุด
ครับ ครับ
เข้าหลุดหนึ่งเข้าห้ามันก็มีทางที่จะตีตีกลับไว
เป็นไปได้เนาะ
ครับเพราะหนึ่งเลขมันจำง่ายเลขไม่เปลี่ยนผมเป็นสำนักเดียวที่เปลี่ยนเลขไม่ได้ภายในครึ่งเดือนเนี่ยซื้อเลขตัวเดิมไม่สามารถเปลี่ยนเลขได้เลย
ครับ
เป็นหวยลาวพัฒนาที่ง่ายไม่สามารถเปลี่ยนเลขได้ให้ตัวไหนก็ออกตัวนั้น
ครับ ในใบเดียว
ในใบเดียววันที่สิบเจ็ดนี้สองทุ่มครึ่งเรามาดีใจด้วยกันแล้วแคปไว้อย่าลืมซื้อนะอันนี้แคปไว้เดินหรืออย่าลืมซื้อชอบแถวบนก็เจ็ดเก้าห้าหนึ่งเจ็ดสามเก้า
ครับ
ครับชอบสี่ตัวก็หนึ่งเจ็ดสามเก้าชอบสามตัวก็เจ็ดเก้าห้าชอบสองตัวก็เจ็ดเก้าเก้าห้าหนึ่งเจ็ดสามเก้า สองทุ่มครึ่ง
ครับ
ภาวนาให้ เอฟ ซี ให้มีโชคมีลาภเอาเลขนี้ไปแล้วก็เป็นเลขมงคล
ครับ
มีโชคมีลาภเฮงเฮงปังปังร่ำรวยทุกท่านสองทุ่มครึ่งเรามาดีใจด้วยกันครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียกใหม่ต้องขอขอบคุณช่างจรวดนะครับ พี่น้องครับที่มาเน้นแนวทางอ่าแนวทางเพื่อนบ้านนะครับ พี่น้องครับวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
ครับตำเล่าคำโค้งเฮงปังๆช่างจรวดสองล้านล้าน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ